มาเปิดประเด็นกันค่ะ งานนี้ต้องจี้ตำรวจจัดการด่วนทางด้านของไบร์ทค่ะ ก็โพสต์ล่าสุดกล่าวหาตำรวจยิงเด็ก สิบห้า เสียชีวิต ชาวเน็ตก็บุกถามเห็นกับตาเลยหรือเปล่า จากกรณีที่สถานการณ์การชุมนุมค่ะ เมื่อช่วงดึกของวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่ามีวัยรุ่นค่ะ ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส สอง ราย บริเวณใกล้เคียงสน.ดินแดง โดยหนึ่งในนั้นค่ะ พบว่าเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบ ปี ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน พบบาดแผลที่ลำคอด้านซ้ายเป็นรู คาดว่าน่าจะโดนยิงบริเวณหน้าสน.ดินแดงต่อมาค่ะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ช่วยเหลือปฐมพยาบาล ก่อนนำส่งโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อทำการรักษาต่อไป ในขณะที่ทางด้านของนางสาววรรณวลีธรรมสัตยาหรือว่าตี้พะเยาแกนนำกลุ่มราษฎร ก็ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับภาพเหตุการณ์ลงใน Facebook ซึ่งอ้างว่ากลุ่มผู้ชุมนุมถูกยิงกระสุนจริงจากฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อมาค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย ผู้กำกับสถานีตำรวจดินแดง ได้มีการดูแลความปลอดภัยจากการชุมนุมในบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ รวมทั้งการรักษาสถานที่ทำการมาโดยตลอด ได้มีการชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดินแดงที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ภายในสน.ในช่วงเวลาดังกล่าวไม่ได้มีการใช้อาวุธปืนกระสุนจริงยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าสน.แต่อย่างใดส่วนที่ปรากฏในคลิปว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนยิงมาจากสน.โดยมีเสียงจากฝั่งผู้ถ่ายคลิปว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กระสุนจริงนั้น ขอยืนยันว่าในการป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาทำลายทรัพย์สินของทางราชการ หรือก่อความวุ่นวายบริเวณหน้าสน.เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้เพียงกระสุนยางและเครื่องกีดขวางในการสกัดกั้นยับยั้งผู้ชุมนุมไม่ให้ก่อความเสียหายมากขึ้นเท่านั้นซึ่งทางฝ่ายสืบสวนสน.ดินแดงจะได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน พิสูจน์ทราบว่าผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวขึ้น เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในส่วนของผู้ที่มีการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ เป็นเหตุให้สน.ดินแดงได้รับความเสียหายสน.จะได้มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ เพื่อพิจารณาว่าเหตุดังกล่าวเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หรือความผิดอื่นหรือไม่เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายให้ครบถ้วนต่อไป ต่อมาค่ะ ทางด้านของโรงพยาบาลราชวิถีได้มีการออกแถลงการอาการบาดเจ็บล่าสุดของผู้ชุมนุมคนดังกล่าวว่า แลกรับหมดสติไม่หายใจไม่มีชีพจร ตรวจพบบาดแผลจากกระสุนที่ลำคอด้านซ้าย ทีมแพทย์ฉุกเฉินได้ทำการใส่ท่อช่วยหายใจและปั๊มหัวใจประมาณ หก นาที ผู้บาดเจ็บกลับมามีชีพจร การตรวจเพิ่มเติมโดยการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สมองพบกระสุนปืนค้างอยู่บริเวณก้านสมองหนึ่งนัด และพบกระดูกต้นคอซี่ที่หนึ่งและสองแตกขณะนี้ผู้บาดเจ็บค่ะเข้ารับการรักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู ศัลยกรรมโดยอาการในขณะนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ผู้บาดเจ็บยังไม่รู้สึกตัวอยู่ในอาการโคม่า ใส่ท่อช่วยหายใจ สัญญาณชีพจรทั่วไปคงที่อยู่ระหว่างรอการประเมินอาการบาดเจ็บทางสมอง ต่อเนื่องในการดูแลของทีมแพทย์ศัลยกรรมอุบัติเหตุ และศัลยกรรมประสาทและสมองค่ะ ล่าสุดค่ะ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที ทางด้านของนายชินวัตรจันทร์กระจ่างแกนนำราษฎรนนทบุรี ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า อาร์ ไอ พี ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องอายุ สิบห้า ด้วย ที่ต้องมาเสียชีวิตจากการถูกตำรวจยิง เพราะออกมาเรียกร้องอนาคตที่ดี ต่อมาค่ะก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวว่า คุณโพสต์ว่าตำรวจยิง นี่คุณเห็นกับตาเลยใช่ไหมครับ สงสารน้องจัง อย่างไรก็ตามค่ะ อาการล่าสุดของผู้ชุมนุมคนดังกล่าวพบว่าขณะนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวและการที่ไบร์ทค่ะได้มีการกล่าวหาว่าผู้ชุมนุมถูกยิงจากตำรวจนั้น ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีการใช้กระสุนจริง ในขณะที่เด็กอายุ สิบสี่ ปีที่ถูกยิงที่ไหล่ด้านซ้ายในคืนเดียวกัน ก็ออกมายืนยันว่าเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่น ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนและเกษตรกรอีกด้วยค่ะ